สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันเสาร์ที่ 9 ธันวาคมครับ กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันเสาร์นี้ครับ จัดมาฝากทั้งหมด 5 EP เน้นชุดเน้นเดี่ยวเหมือนเดิม และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 5 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 5 แอสตันวิลล่ากับอาร์เซนอล ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลส่องพูลดูแฮนดิแคปครับ แอสตันวิลล่ากับอาร์เซนอล นะศึกพรีเมียร์ลีกแข่งขันกันตอนเที่ยงคืนครึ่ง อาร์เซนอลทีมเยือนบุกต่อปอป่า แอสตันวิลล่าและอาร์เซนอลตอนนี้กลายเป็น2ทีมหัวตาราง ที่ทั้งคู่ต่างมีโอกาสลุ้นแชมป์ลีกได้ ลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ แอสตันวิลล่าครับอยู่อันดับที่3ของตาราง อยู่อันดับที่3ของตารางมีอยู่32คะแนน อาร์เซนอลเป็นทีมจ่าฝูงมีอยู่36คะแนน จะเห็นว่าคะแนนห่างกันแค่4เอง4คะแนนเท่านั้น นะแล้วก็ต้องบอกว่า แอสตันวิลล่านี่แหละ เป็นทีมที่ช่วยไออาร์เซนอลยืนเป็นจ่าฝูง ได้ปลอดภัยมากขึ้น เพราะว่าตัดขาแมนซิตี้ไปแล้ว1ทีม เพราะฉะนั้นอาร์เซนอลตอนนี้เหมือนกังวลอยู่แค่กับลิเวอร์พูล แต่อย่างไรก็ตามครับ วันนี้มาเจอแอสตันวิลล่า ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าอย่างที่บอกครับ ว่าทีมหนึ่งอาจจะไปรองชั้นทีมชั้นลีก แต่ก็โดดเด่นเหลือเกินกับเกมในบ้าน ในขณะที่อาร์เซนอลเป็นจ่าฝูง ความแข็งแกร่งของอาร์เซนอลในเกมเยือน ก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้ดีเท่ากับเกมในบ้าน เพราะนั้นมันอาจจะดูเป็นเกมที่สูสีกันไปเลย ผลงาน5เกมหลังสุดของแอสตันวิลล่า พวกเขาชนะ4เสมอ1 กำไรไป3เกมขาดทุนไป2เกม ในขณะที่อาร์เซนอลครับ5เกมหลังสุดชนะรวด แต่น่าแปลกกำไรในแค่เกมเดียว นะครับ แล้วก็เจ้า2ขาดทุน2 มันก็เลยดูเหมือนว่าผลงานก็ดีพอๆกัน แต่การลงทุนนั้นแอสตันวิลล่าดูดีกว่า อย่างไรก็ตามการเจอกันนั้นแน่นอนครับอาร์เซนอลดูดีกว่าเยอะ 5 เกมหลังสุดชนะ4ในขณะนี้แอสตันวิลล่าชนะได้แค่ครั้งเดียว นี่คือข้อมูลพื้นฐานครับ ส่วนตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5ราย เลือกยืนอยู่กับแอสตันวิลล่าเจ้าบ้าน ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องวิลล่า ในขณะที่โอกาสเสมอขึ้น3ลง2 โอกาสอาร์เซนอลนั้นขึ้น4ลง1 พูเลือกวิลล่าชัดเจน แฮนดิแคปปอปาของอาร์เซนอล วันนี้เจ้า 4 จาก 5 รายก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือนบอลต่อ และ 4 จาก 5 รายเดียวกันมาปรับลดลงในช่องทีมเจ้าบ้านบอลรอง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้อยู่กับบอลรองเจ้าบ้านแอสตันวิลล่า ชัดเจนนะ บวกกับข้อมูลพื้นฐานที่ดูแลแอสตันวิลล่าสู้ได้ สวนรองแอสตันวิลล่าครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด 10 ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 5 ใน EP 5 ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ครับ รองแอสตันวิลล่านี่คือขุนพลตัวที่ 5 จากบอลโอเค ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 ถึง EP 4 รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ